สิ้นสุดยุคสมัยการปกครองโดยราชวงศ์มาซิโดเนียและซิลูซิด สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล อิหร่านได้ตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของพาร์เธีย ซึ่งเป็นอาณาจักรเล็กๆทางตะวันออกเฉียงเหนือของเปอร์เซีย ไม่กี่ร้อยปีหลังจากนั้น ชาว Parthian ได้ก่อตั้งจักรวรรดิพาร์เธีย หรืออีกชื่อหนึ่งคืออาซาซิดหรืออาซาเซีย ตามชื่อของราชวงศ์ที่ปกครอง ในยุครุ่งเรืองที่สุด จักรวรรดินี้ได้ขยายอำนาจการปกครอง ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอนาโตเลีย เมโสโปเตเมีย บางส่วนของคาบสมุทรอาหรับ ที่ราบสูงอิหร่าน ไปจนจรดแม่น้ำสินธุ พาร์เธียได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรม เนื่องจากอยู่ในเส้นทางสายไหมที่เชื่อมต่อระหว่างจักรวรรดิโรมันกับราชวงศ์ฮั่นของจีน ชาว Parthian ยังมีความเชี่ยวชาญในการศึกการสงคราม โดยได้สร้างความสั่นสะเทือนให้แก่อาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการสังหารมาคัส ลิซินิอุส Crassus สหายของ Julius Caesar ในยุทธการที่คาเล ซึ่งนับเป็นภัยพิบัติทางการทหารที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โรมัน Parthian Empire จักรวรรดิพาร์เธียถูกสถาปนาเมื่อ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล โดยพระเจ้า Arsaces ที่หนึ่ง ผู้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งชาวปานีหรือปาไน ชนชาติอิหร่านตะวันออกที่อาศัยอยู่แถบทะเลแคสเปียน สองร้อยสามสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล พระองค์รบชนะจักรวรรดิซิลูซิดและเข้าครอบครองพาร์เธีย แต่ต่อมาก็ถูกพระเจ้าแอนทิโอคัสมหาราชยึดคืน และพระเจ้า Arsaces ที่สองก็ได้ยอมสงบศึกและอยู่ภายใต้อำนาจของพระเจ้าแอนทิโอคัส กระทั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล มิทริเดทิสที่หนึ่งแห่งพาร์เธีย ได้เข้าโจมตีภูมิภาคมีเดีย บาบิโลเนีย และเมโสโปเตเมียของซิลูซิด ในตอนที่ซิลูซิดกำลังสั่นคลอนเพราะเกิดกบฏ จักรวรรดิพาร์เธียได้ผูกมิตรกับราชวงศ์ฮั่น อาณาจักรอินโดพาร์เธีย และจักรวรรดิกุสานะหรือคุชาน เพื่อรักษาเขตแดนด้านตะวันออก ในขณะที่เขตแดนด้านตะวันตกก็ต้องเผชิญกับการเข้ามาของโรมันที่กำลังทำสงครามกับพอนตัสในสงครามมิทริเดติกครั้งที่สาม ต่อมาในสมัยของฟาเตสที่สาม พระองค์ได้ช่วยเหลือ Pompey กงสุลโรมัน ด้วยการบุกอาร์เมเนียของพระเจ้าไทกาเนสมหาราช แต่หลังจากนั้นก็เกิดความขัดแย้งระหว่างโอรสสองพระองค์ของฟาเตส คือโอโรสหรือโอโรดิสที่สองกับมิทริเดทิสที่สี่ เมื่อมิทริเดทิสถูกสังหาร โรมันที่เป็นพันธมิตรกับมิทริเดทิสก็ยกทัพมาสู้กับโอโรดิสในยุทธการที่คาเล ยุทธการครั้งนี้เป็นการสู้รบครั้งแรกๆในสงครามโรมันพาเทียที่ต่อมาจะกินระยะเวลายาวนานเกือบสองร้อยปี แม่ทัพของฝ่ายพาเทียในศึกนี้มีชื่อว่า Surena ขุนพลเอกของโอโรดิสที่ได้เอาชนะมิทริเดทิสที่สี่ในการปิดล้อมที่ซิลูเซีย ทหารของโรมันมีอยู่ราว สี่หมื่น ซึ่งเป็นประมาณสี่เท่าของฝ่ายพาเทีย แต่การสู้รบก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของฝ่ายโรมัน เพราะในขณะที่พาเทียสูญเสียเพียงเล็กน้อย โรมันได้สูญเสียทหารเกือบทั้งหมด และแม่ทัพแคสซัสก็ถูกสังหาร ในฉากสุดท้าย แคสซัสที่สิ้นหวังจากการสูญเสียบุตรชายในการรบ ได้ยินยอมที่จะเจรจาสงบศึก แต่เมื่อเดินทางไปถึงค่ายของฝ่ายพาเทีย ก็ได้ถูกโจมตีและสังหารทั้งขบวน เล่ากันว่าหลังแคสซัสตายลง ทหาร Parthian ได้หลอมทองและกรอกเข้าปากของแคสซัส ผู้เป็นที่รู้กันว่าเป็นคนโลภและกระหายอำนาจ แม่ทัพแคสซัสเป็นหนึ่งในคณะสามพันธมิตรครั้งที่หนึ่งหรือ First Triumvirate ที่เป็นพันธมิตรระหว่างผู้มีอำนาจสูงสุดในโรมสามคน การเสียชีวิตของเขาทำให้อีกสองคนที่เหลือคือ Pompey กับ Julius Caesar หันมาสู้รบกันเอง นำไปสู่สงครามกลางเมืองซีซ่าในช่วง สี่สิบเก้าถึงสี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาล ราว ยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล พาเทียและโรมันตกลงที่จะสงบศึก แต่หลังจากนั้นก็เกิดความขัดแย้งในการปกครองอาณาจักรอาร์เมเนีย ซึ่งเป็นรัฐกันชนระหว่างสองจักรวรรดิ พาเทียและโรมันจึงทำสงครามกันอีกหลายครั้ง การสงครามกับโรมันอันยาวนาน บวกกับความขัดแย้งภายใน และการมาของจักรวรรดิแซสซานิด ทำให้จักรวรรดิพาเทียอ่อนแอลง จนในปีคศสองร้อยยี่สิบสี่ จักรวรรดิพาเทียก็ล่มสลายลง เมื่ออาดาชีที่หนึ่งแห่งอิหร่าน ได้นำทัพแซสซานิดรบชนะและสังหารอาตาบานัสที่สี่แห่งพาเทีย ในยุทธการฮอมอสกัน และขับไล่โวโลกาซิสที่หก กษัตริย์พาเทียอีกพระองค์ออกจากเมโสโปเตเมียได้สำเร็จ